Oh, man. สำหรับวันนี้นะคะงาน Japan Expo นะคะในครั้งที่11ในครั้งนี้นะคะแล้วก็ส่วนหนึ่งของงานนี้ต้องบอกเลยว่าสำหรับงาน Japan Expo Award นะคะซึ่งเป็นรางวัลที่มอบให้กับบุคคลในวงการนะคะที่มีความเชื่อมโยงระหว่างประเทศไทยกับประเทศญี่ปุ่นนะคะอย่างที่อยู่ตรงนี้นะคะแน่นอนก็เป็นที่รู้จักดีสำหรับ คนญี่ปุ่นนะคะตอนนี้ต้องบอกว่าซอฟต์พาวเวอร์ของบ้านเราเนี่ยจำรับเรื่องซีรีส์แล้วก็ทีป๊อปไอดอลน้องพีนเคก็ตามนะคะก็ต้องบอกว่ามาจาก AKV 4 8เช่นกันที่เคยมาขึ้นเดบิวต์ในงานเชเบาน x เอ็หลายๆปีที่แล้วนะคะก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าในงานนี้จะเป็นจุดที่เชื่อมโยงระหว่างประเทศไทยกับประเทศญี่ปุ่นแล้วเราก็อยากจะมอบให้ความสำคัญกับผู้ที่ เป็นจุดเชื่อมโยงและทาให้ประเทศญี่ปุ่นรักในประเทศไทยมากยิ่งขึ้นสําหรับน้องชินุนิวอบอกเลยและได้รางวัลอะไรคะเป็นรางวัลน,นักสแสดงซีรีส์ซีรีส์ไทยยอดเยี่ยมที่ไปฉายที่ประเทศญี่ปุ่นครับในประเทศญี่ปุ่นใช่ก็โยดีใจมากเลยขอบคุณมากเลยขอบคุณค่ะคต้องบอกว่าจริงๆแล้วรางวัลน,นี้ไม่ใช่ทางเราเป็นผู้เลือก ที่เดียวนะคะมาจากคณะกรรมการแล้วก็ต้องบอกว่าทางสานทูตญี่ปุ่นด้วยนะคะก็เห็นพ้องเลยว่าเหมาะสมกับรางวัลมากๆค่ะวเอ็กเลได้ะไรีดัปะเทศี่ปุ่ก็ดีใจากเรีองก็ได้ไปทงานรมกับพี่เรีตร้ยแล้วในฐานะ้20ปีของเอีะ แฟนก็เยอะมากๆแล้วก็ี่พอได้ทำเจแปนอิงคโปแบบจัดงานเอฟซีเออร์ซึ่งแฟนๆก็กกกชอบมากๆ จริงๆแล้วนี่ต้องบอกว่า t p o ๊เนี่ยมีมานานแล้วในประเทศญี่ปุ่นนะคะแต่สําหรับการที่มีซีรีส์ไม่ว่าจะเป็น BL หรือ GL มันทาให้คนญี่ปุ่นเนี่ยสามารถเปิดใจรับมากขึ้นง่ายขึ้นในช่วงโควิดเองถ้ามองในมุมที่เป็นแง่บวกเป็นโพซิทีฟเนี่ยก็เป็นโอกาสที่เติบโตของซีรีส์ BL มากๆเลยในประเทศญี่ปุ่นนะคะและตอนนี้คนญี่ปุ่นเองเนี่ยก็ทั้งรัก ในการที่จะเรียนรู้ภาษาไทยผ่านซีรีส์เพราะเขาอยากรู้ว่าศิลเป็นที่เขาชอบนับกแสดงที่เขาชอบเนี่ยคือพูดอะไรแล้วเวลามีโอกาสมาทําแฟนมิติ้งอย่างสองครั้งนี้ก็คือไปทําแฟนมิทติ้งที่ญี่ปุ่นอ,อี่ครั้งแล้วอบอกเลยนถ้านับแบบสี้าปีที่ผ่านมาก็น่าจะเกือบสิบได้แล้วเนี่ย สิบครั้งนี่ต้องถือว่าเยอะมากๆสํสำหรับนักสแสดงที่เป็นบีเอที่ไปเติบโตในประเทศญี่ปุ่นนะคะก็ถือว่าจริงๆแล้วมันเป็นจุดที่เชื่อมโยงมากๆเลยแล้วก็ยิ่งทุกวันนี้เนี่ยศิลปินหรือนักสแสดงไทยเนี่ยไปเปิดตลาดในการทำแฟนมีตติ้งที่ประเทศญี่ปุ่นมีค่อนข้างเยอะมากต้องบอกว่าทุกเดือนตอนนี้มีแฟนมีตเกิดขึ้นในประเทศญี่ปุ่นทั่วประเทศด้วยซ้ำไม่ใช่แค่ที่โตเกียวนะค่ะ ใช่ค่ะใจตอนนี้ BL ต้องบอกเยอะมากนะที่เป็น BL ที่ไปบางทีเราเองไม่รู้จักหลายเรื่องแต่คนญี่ปุ่นนี่ที่ก็เป็นแฟนคลับจริงๆเขาแบบมีการเปิดก็ต้องบอกว่าอะไรมีคอมมูนิตี้สำหรับซีรีส์คู่ไหนที่เขาชื่นชอบอะไรอย่างเงี้ยนะคะครับ ก็มนี่เพิ่งกลับมาเลยครับประมาณอาทิตย์ประมาณเดือนที่ใช่ครับเพิ่งกลับมาเลยครับไปจัดแฟนมีเอ่อซีรีส์ข้ามฟางเธอมาไปกันหกคนครับก็แล้วก็ไปอากาศดีมากไปช่วงอากาศดีพอดีเลยปลายมุกระดาครับไปเจอีิมาด้วยจริงๆรู้สึกว่า ไปกี่ครั้งก็ชอบนะเพราะว่าผมอ่ะคือชอบหลายอย่างของญี่ปุ่นมากไม่ว่าจะเป็นทั้งอนิเมะทั้งเพลงทั้งอาหารแล้วก็เป็นแฟนที่แบบน่ารักเวลาเราไปเจอทุกคนอย่างเงี้ยเป็นแฟนที่หนูน่ารักมากเลยครับก็อย่างที่หนูบอกเลยฮะก็รู้สึกดีใจแล้วก็เพียรมากแลก้วก็ขอบคุณแฟนชาวญี่ปุ่นมากที่สปอร์ตศิลปินไทยซีรีส์ไทยนะครับผมก็หวังว่าใน next print จะเป็นซต์แวอร์ในเมืองไทยก็ อย่างน้อยเราก็ได้รางวัลมาหนึ่งประเทศแล้วก็รู้สึกดีใจมากๆแล้ก็ฝากแฟนๆทุกคนสปอร์ตศิลปินไทยแล้วก็ซีรีส์ v l g l ของไทยด้วยครับเพราะว่าทุกคนตั้งใจมากจริงๆนะฮะก็แล้วจากนี้ก็คงไปญี่ปุ่นบ่อยเพราะว่าผมชอบมากเดี๋ยวเดือนหน้าไปกับพ่อบครอีกครับผมก็ชอบขับรถเองด้วยอ๋อใช่ที่นั่นขับต้องบอกว่าขับง่ายนะแแ่่่วาะงีค first time เราก็ต้องไปคาบาวาฟุจิโกะนะครับผม ผมเคยขับรถเองกับครอบครัวแล้วก็ไป5เล็กมาแล้วเคยคิดอยากกางเต็นท์น่ะแคมปิ้งอะไรเงี้ยอากาศมันดีมากครับผมชอบเลยนะอาหารหล่อครับเออผมเยอะมันเยอะมากคือคาร์วันะได้หมดเลยซูชิแต่ถ้าที่สุดผมน่าชอบซูชิครับแต่ขนมที่นู่นอาหารที่นู่นอร่อยจริงแม้แต่ในร้านสะดวกซื้อทั่วไปอย่างเงี้ยคือโอ้ my god พีคเหมือน พรีเมียมเหมือนเราซื้อในห้างเลยอะน่แบบี้ทไรเอาค่ะที่ประเทศไทยก็จริงๆแล้วพอเามาประเทศไทยเราก็ได้แบบวาออไที่เอองได้เต้นร่มกันแล้ก็ได้สอนภาษาไทยเ้าไปนครั้งค่ะว่าเลิศค่ะกับ้านีเลิศเว่าตอดการอยู่ประเทศไทยเขาพูดเขาว่าเลิศเป็นรอยค่ะเลยค่ะ S <S ยังไงนะขอเลิศเลิศเลิศคือถ้าของฝั okay ่งผมก็จะเป็นสวยมากหล่อมากอย่างนี้โอ้ยหรือมันเลิศขอบคุณที่ชมดูไม่ใช่รรหนึ่งเนะคะจอน้

ขอบคุณนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวรถ่ายด้านหน้านิดนึงเนาะโอเคพี่ปอยถ่ายรูปด้านหน้านิดนึงด้วล้ะ